เย้
เย่นี่มาหรือยังก่อน
ยังไม่ไป murder อันไหนวะ murder นี่รูปอันนี้
เรา เรา
โอเค I'm come here แล้วเอาห้องไหนอะทำไมมันไม่ไม่ค่อยมีคนเลยนะเราเนี่ย
เขาเข้า ห้องนี้
อันไหนอะห้องไหน นี่เนี่ยที่คนขึ้นเอามัน
สามคน
starting แล้วมันเข้าทันพอดี พี่มันเพิ่มยังไงวะ
ดีจ้ะ
เพิ่มแสงในเกมอะ
กดให้กดกด เออ เห็นตั้งค่าปะ
อุ้ยน้องอินโนเซ เอ้า เอ้า
หลุดออกหลุดออก บ้า เข้ามาเข้ามาเข้ามา
อุ้ยเข้าไม่ทัน
ไม่ทันอีก อ่ะสามคนสาม
เต็มแล้วอะ
เห็นสาม
ฮ่า เราเข้าไม่ทันอะ
อุ๊ยเข้าไม่ทัน
เราเพิ่มแสงกันก่อนแล้วกัน
กด
<laughs> Video setting ไหม หรือว่าอะไร
ไม่กดวิดีโอเอ้ยกด video setting ใบปะเห็นใบปะ
brightness brightness หรือเปล่า เออ นี่ไง
ใบนี่
พี่น้องเป็นอะไรวะ
เออ ดูข้างๆดิ
ตรง low เหรอ
เป็นไร เป็นแน่ๆ
inno innocent อะ วิอะไรทำไมเขาเก็บอะไรกันวะ
ใช่หรอ
อ๋อ มันต้องเก็บทองใช่ไหม
เก็บ เก็บทองเพื่อธนู ไดเรกทีฟนี่คืออะไร ฮะ
เดมันมันเรียกว่าอะไรอะ
มีคนตายมีคนตายมีคนตาย
เฮ้ย
มีคนตาย
อยู่ไหน
คืออะไร ฮะ
คืออะไร ฮะ
อุ๊ยอุ๊ย มันมองหน้าน้องว่ะ
เฮ้ยฆ่าบอก
อุ๊ยนั่นไงทอง จุ๊บจุ๊บโอ้ยได้มาอันนึงแล้วทอง
เอ้ย <laughs> ดีใจไหม
กว่าจะได้อันนึงก็ยากเข็น
บัก
เว้ยทำไมมีสีอ๋อ นึกว่าพี่มีเลือดอาบออกมา มันเป็นพรม <laughs>
อะไรเนี่ย เดี๋ยวเอ้ย กลัวแล้วแพ้ กำลังจะยิงเลย คืออะไรวะ ทำไมเป็นคนแบบนี้
พี่ น้องพาไปห้าแล้วอะ
ทำไมเป็นคนแบบนี้ กูวิ่งตามตูดเลย
พี่น้องเนียนไหม
อื
ได้อยู่ได้อยู่
ม
<laughs> ได้อยู่
ผมไม่รู้เลยอะ
พี่รู้ไหมเริ่มเกมมาแล้วก็ฆ่าเลยเว้ยสองคนในห้องอะ
ไม่ไม่เห็นวะ
ศพหายไงศพหาย
มันต้องมีศพอยู่แต่มันขึ้นเด้งขึ้นแชทแบบ
เอ้าทำไมแบบเดิมอีกแล้วอ่ะเบื่อ
ไว้เล่นแบบอื่นพอเล่นแบบ
พี่เปิดเกมมาแล้วก็ได้ทองเลยน้องเก่งปะ
เก่งสุดๆเป็นแน่
ดูดิ ตอนนั้นน้องต้องผ่านไปตั้งหลายนาทีกว่าจะได้ทองอันแรกฆ่าพี่ก่อนนี่
ยาอยา
เอาทองฟาดหน้า เมื่อกี้เสียงข้างหลังน้องเลยอะคนตายอะ
เขาเรียกอะไรที่บอกไหม
ลักกี้อุ้ยเช็ดโอ้
อุ๊ย
my god
พี่ตาย ตาย
มันกลัวน้องอะ ไม่ไม่ได้เป็นโว้ย
ไม่
พี่เราต้องได้ทองเท่าไหร่นะ
สิบสิบ
สิบ สิบเหรอ
ตอนนี้มีเท่าไหร่
ตอนนี้มีเจ็ด
นี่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 เนี่ยหัวสี
อุ้ยอุ้ย อุ้ยมันมีคนทำธนูตกน้องได้ธนู
ฟ้าเนี่ย ยิงยิงมันเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ย
เฮ้ยยิงไม่โดนเอาไปก่อนพี่ช่วยช่วย
เท่าไหร่
ตายอ่ะ ตายเร็ว ตายแล้วอ่ะน้องตายแล้วอ่ะ พี่
เอาห้องเอาห้องเอาห้อง กดยิบ
อ๋อ โอ้ย พี่น้องยิงไม่โดนสักนัดเลย
เดี๋ยว